รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเว็บ แอล เอ็ม เก้าสิบเก้า Star โกงไม่มีแฮปปี้แน่นอนครับผม มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเล่นเกมยิงปลานะครับ ก่อนจะไปเล่นนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม แล้วเพื่อนๆที่ยังไม่มี ไอ ดี นะครับก็แอดมาได้นะครับที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก นะครับ จะมีแอดมินเขาให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ เอาละครับเราพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับแล้วก็อยู่ที่หน้าตัวเกมนะครับผม แล้วก็จะเอาทุนที่ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะปรับดอกที่ดอกละสามสิบนะครับผม ลองยิงเลยดีกว่าครับ จัดไปที่แมงมุมครับแตกครับ พันห้าสิบบาทครับผม ยิงนกนะครับ วัวกระทิงครับผม ลูกกระทิงแตกมา สองพันหนึ่ง ครับ ครับ เกมนี้มีเทคนิคหลายเทคนิคนะครับในการเล่น สองพันสี่ เราจะยิงเองก็ได้ครับ ก็เป็น เทคนิคที่เรายิงกันได้เงินเหมือนกันครับผม หรือว่าเราจะให้ลิงมาช่วยตีก็ได้เหมือนกันครับ ลองซัดดอกละร้อยดูครับผม ลิงมาช่วยตีก็บวกได้เหมือนกันนะครับ อืม เจ็ดพัน ก็อยู่ที่คนนะครับว่า เราจะชอบ ใช้เทคนิคไหนครับผม หรือเราทั้งยิงทั้งเอาลิงมาตีก็ได้เหมือนกันครับเกมนี้ คูณสิบ หนึ่งพัน พอเบสหนึ่งร้อยแล้วก็รู้สึกก็เหมือนจะแตกยากอยู่หน่อยๆครับผม ก็ ยิงต่อไปครับ ผมลืมบอกครับช่วงนี้ครับเขามีโปรโมชั่นนะครับ สมัครใหม่ครับผมรับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับอู้ แปดพัน อืมได้ง่ายมากเลยครับ ถ้าเพื่อนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการสมัครใหม่ แอดไปได้นะครับที่ แอท เก้าสิบเก้า วี หก นะครับ มีแอดนำหน้านะครับผม นะครับก็ยิงกันต่อครับผม ตรงนี้ไปที่ สามหมื่น แล้วนะครับ กำไรกันเน้นๆนะครับช่วงนี้ บอสมาอีกครับผมจัดบอส อืม บอสหนึ่งบอสแตกแล้ว จัดบอสซะหน่อยครับผม แตกเท่าไหร่ครับ ยิงต่อร้อยเลยครับ โอ้โห ข้างๆแตกครับผม ไม่ใช่เราแตกครับ เพื่อนครับ ถ้าเกิดจะมีอะไรจะคอมเมนต์นะครับ หรือจะแนะนำผมนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเพียงเทคนิคเล็กน้อยส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมมาเล่น เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็กำไรเน้นๆแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกันแชร์เยอะนะครับ